สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะชวนมาทำขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋องนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆก็มัมกันใหญ่เลย เดี๋ยวเราไปดูพ่อครัวนะคะ ใส่เสื้อสีน้ำเงินก้มหน้าอยู่นะคะเขาจะเป็นคนทำให้เราค่ะไปเข้าครัวกันผสมนะคะ ก็มีหอมแดงตะไคร้กระชายพริกแล้วก็ข่านะคะข่าไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวนะคะ เราก็จะค่อยๆโขลกด้วยโครกหินนะคะ โขลกไปให้ละเอียดนะคะ เครื่องจนละเอียดแล้วนะคะ เราก็เอาเนื้อปลากระป๋องนะคะ ใส่เข้าไปตำในเครื่องให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในน้ำหม้อตั้งไฟใช่ปะค่ะน้ำให้เดือดแล้วก็ตักใส่เครื่องลงไปเลย ก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ใส่ตามชอบเลย ก็จะใส่น้ำปลากระป๋องลงไปด้วยเพื่อให้ มันข้นแล้วก็ให้สีสวย โอเค เค็มด้วยเกลือ โอเค ปรุงด้วยรสดี โอเค ใส่ไปนิดหน่อยตามชอบนะคะ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นปลาลงไป ใส่ใบมะกรูดกับต้นหอมลงไป เดี๋ยวก็เป็นอันเสร็จแล้วขนมจีน น้ำยาป่าปลากระป๋อง เดี๋ยวเรายกไปกินแล้วค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋องของเราหน้าตาเป็นยังไงเข้มข้นดีจังเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ โอ้โหยังข้นเลย แล้ววันนี้ก็ได้ทำขนมจีนซาวน้ำด้วยนะคะ ขนมจีนซาวน้ำนี่ มีทั้งสองขนมจีนเลย ขนมจีนซาวน้ำและขนมจีนน้ำยานะคะ ค่ะก็ทำกันแบบง่ายๆเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เดี๋ยวไปเล่นกันโนอะกันค่ะ อ้ามเหรอลูกอ้าม อร่อยไหมคะ
มันไม่แข็งแรงเนี่ยมันอ่อนนอกเลยเนี่ย
โอ้ชอบใจถูกใจถูกใจข้าวโพด ข้าวโพด โพดเหรอลูกโพด โพดลูกเอาหม่ำหม่ำข้าวลูก เอาหม่ำหม่ำ มันแกะยากอะลูกต้องหม่ำหม่ำนะคะ แกะได้ไหม หม่ำหม่ำลูกหม่ำหม่ำ หนูอยากแกะเหรอลูกอ่ะหม่ำก่อนกันอ่ะ ชอบข้าวโพด